ชื่นใจแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เทไปนะคะ กินนะคะในช่วง
สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าช่อง Easy Home นะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านไม่ว่าจะทำกับข้าวทำอาหารทำเครื่องถนอมผิวหรือดูแลร่างกายของเรานะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามช่องเราเพื่อจะไม่ได้พลาด
ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกันนุกอีกแล้วค่ะ วันนี้นุกเพื่อนวันนี้นะคะนุกชวนเพื่อนๆมาทำโอเลี้ยงกันค่ะ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงหน้าร้อนนะคะ สูตรนี้ทำง่ายมากๆเป็นสูตรทำขายได้ค่ะ เดี๋ยวสัดส่วนนุกจะขึ้นไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ รวมถึงในวิดีโอนี้ด้วย เดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ นี้นะคะนุกเลือกกาแฟโบราณนะคะ ถุงประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทนะคะ ของตรามือนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มวิธีทำกันเลยค่ะ ตั้งน้ำนะคะ แล้วก็ใส่นะคะ ผงกาแฟลงไปนะคะ กดให้มันจมนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็รอเดือดค่ะ ค่ะ พอเดือดนะคะ ให้ต้มต่ออีกห้านาทีนะคะ ครบห้านาทีนะคะ เราก็ปิดไฟนะ เดี๋ยวเราจะกรองนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลไปนะคะ กับเกลือนะคะ และจะเสิร์ฟคู่กับน้ำแข็งค่ะ ค่ะ ทีนี้เราจะใช้กระชอนตาถี่ๆนะคะ กรองค่ะ ต้องใช้กระชอนตาถี่ๆนิดนึงนะคะ ส่วนกากที่เหลือนะคะ เอาไปใส่ต้นไม้ได้ เขาบอกว่าใส่แล้วมันดีมากนะคะ กรองหมดแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราใส่น้ำตาลค่ะ น้ำตาลทรายนี่แหละค่ะนะคะ แล้วก็เกลือค่ะ ทรายอีกสองถ้วยตวงนะคะ หวาน เอ่อ รสหวานรสอะไรขนาดไหนนี้ให้เลือกเอาเองเนาะค่ะ จะพร้อมเสิร์ฟกับ เอ่อ น้ำ น้ำแข็งได้เลยนะคะ ทีนี้ก็ใส่เกลือค่ะ เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ ให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราจะคนให้เข้ากันก่อนนะคะ การทำน้ำขายนี้เป็นอะไรที่กำไรดีมากนะคะ เดี๋ยวเราคนให้จนน้ำตาลละลายหมดค่ะ เสิร์ฟนะคะ คู่กับน้ำแข็งนะคะ แค่นี้เราก็ได้โอเลี้ยงแล้วนะคะ น้ำโอเลี้ยงแล้วนะคะ เป็นอะไรที่ง่ายและไวมากนะคะ เดี๋ยวนุกขอแบบ ขอคนน้ำตาลทรายให้ละลายให้หมดก่อนนะคะ กับเกลือ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเสิร์ฟกับน้ำแข็งกันนะคะ แค่นี้นะคะ เราก็จะได้น้ำโอเลี้ยงเย็นชื่นใจแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เทไปนะคะ กินนะคะ ในช่วงนะคะ วันหยุดสุดสัปดาห์นี้นะคะ ซึ่งเป็นสูตรทำขายที่บอกเลยอร่อยมากๆนะคะ ลองไปทำกันดูค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ นุกจากลาไปด้วยสูตรโอเลี้ยงทำง่ายทำขายก็รวยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้กำลังใจช่อง Easy Home และทีมงานทุกคนด้วยค่ะ และอย่าลืมกดแชร์นะคะ เพื่อบอกต่อคลิปดีๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ